คุณคะ ไหนบอกว่าผักสดไงทำไมถึงมีผักเหี่ยวอยู่ในถุงล่ะ
เป็นไปไม่ได้ค่ะผักร้านฉันสดใหม่ทุกวันไม่มีทางขายผักเหี่ยวหรอกค่ะ
ถ้าผักไม่เหี่ยว แล้วนี่เรียกว่าอะไรคะ ผักดำสักขนาดนี้ คุณยังกล้ามาขายลูกค้าอีกเหรอ ฉันจะประจานร้านของคุณ
คุณคะอย่าประจานร้านฉันเลยนะคะฉันขอร้องเถอะค่ะ ถ้าอย่างนั้น เพื่อเป็นการขอโทษ ฉันให้ผักฟรีก็ได้ค่ะ นี่ค่ะฉันคืนให้
แค่นี้ก็จบ อย่าเห็นว่ามีครั้งหน้าอีกล่ะ
เดี๋ยวก่อนสิครับ คุณจะรีบไปไหน
พวกแกเป็นใคร หลบไป ฉันจะรีบไปทำธุระ
พวกผมเป็นใครไม่สำคัญหรอกครับ แต่ว่าที่คุณรีบไปเนี่ย เพราะว่ากลัวจะมีคนรู้เรื่องผักเหี่ยวใช่ไหมครับ
ผักเหี่ยวอะไร
ก็ผักเหี่ยวที่คุณเตรียมมาไงครับ นี่คุณลืมแล้วเหรอ คุณนี่ความจำสั้นจังเลยนะครับ
นี่แกอย่ามาใส่ร้ายฉันนะ ผักนี่เป็นของร้านยายแม่ค้าคนนู้น มันคิดจะโกงฉัน ถ้าพวกแกไม่รู้อะไรหุบปากไปดีกว่า
เขาหรือคุณครับที่คิดจะโกง เลิกเสแสร้งได้แล้วครับเพราะว่าผมมีหลักฐานทั้งหมด
นี่แกอย่ามาใส่ร้ายฉันนะ ไม่อย่างนั้นฉันฟ้องพวกแกแน่
ก็เอาสิครับเพราะหลักฐานทั้งหมดผมได้บันทึกไว้ในโทรศัพท์เครื่องนี้หมดแล้ว
ฉันกะแล้วเชียว ฉันสงสัยเธอตั้งแต่เดินเข้าร้านฉันแล้ว อยากได้ของฟรีถึงขั้นต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
คุณคะ ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะ
นี่ยังไม่เรียกว่าตั้งใจอีกเหรอ เธอเป็นคนเอาผักเหี่ยวมาเองแถมยังขู่ว่าจะประจานร้านฉันอีก ฉันจะเอาเรื่องเธอให้ถึงที่สุด
คุณคะ อย่าเลยนะคะ ฉันขอโอกาสเธอนะคะ
โอกาสมีไว้สำหรับคนดี ไม่ใช่คนขี้โกงแบบเธอ น้องคะโพสต์คลิปผู้หญิงคนนี้ลงโซเชียลเลยค่ะ คนนิสัยขี้โกงแบบนี้ไม่ควรมีที่ยืนในสังคม ได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
แย่แล้ว แล้วฉันจะอยู่ยังไงแล้วเนี่ย
ขอบใจน้องทั้งสองมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าอย่างนั้นเพื่อเป็นการตอบแทนที่ช่วยพี่ไว้ เดี๋ยวพี่จะให้ผักน้องไปกินฟรีนะ
จริงเลยครับพี่ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ ไปไปเลือกผักกัน